ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูเกี่ยวกับวิธีสำเร็จโทษเจ้านายครับนั่นก็คือวิธีการสำเร็จโทษพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ในสมัยโบราณนั่นเอง ซึ่งวิธีการสำเร็จโทษพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงนะครับมันไม่ได้มีแค่วิธีการใช้ท่อนจันทน์ทุบอย่างเดียวครับมันยังมีการใส่หลุมให้อดอาหารจนตายไปเองครับรวมถึงวิธีพิสดารอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้ทางช่อง Choice of History เราจึงได้ไปค้นหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับถ้าพร้อมกันแล้วลองไปติดตามรับชม EP นี้กันพร้อมๆกันเลยครับ การสำเร็จโทษเชื้อพระวงศ์มีกฎเคร่งครัดอยู่ประการหนึ่งครับนั่นก็คือจะให้เลือดตกลงพื้นดินไม่ได้ครับเพราะถือว่าเลือดราชวงศ์นี้เป็นของสูงครับไม่ควรที่จะให้ตกสู่พื้นดินซึ่งเป็นสิ่งที่ต้อยต่ำกว่านั่นเองแต่ในทางกลับกันครับเขาก็มองว่าเลือดของกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ผู้ที่ถูกจะสำเร็จโทษเนี่ยจากเหตุที่เป็นกบฏคิดร้ายต่อแผ่นดินถือเป็นของอุบาทครับหากตกลงไปในพื้นดินเนี่ยก็จะทำให้บ้านเมืองชิบหายได้เช่นกันจากแนวคิดดังนี้นะครับทำให้เกิดวิธีการประหารที่มักได้ยินกันบ่อยครั้งนั่นก็คือการใช้ท่อนจันทน์ครับซึ่งเป็นการใช้ไม้จันทน์ขนาดใหญ่นะครับทุบลงไปที่ท้องของเจ้านายครับในท่าทางที่เปรียบได้กับการตำข้าวนั่นเองครับ นอกจากการใช้ท่อนจันทน์แล้วนะครับเรายังพบว่ามีวิธีการประหารชีวิตเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงวิธีอื่นๆอีกครับที่อาจจะฟังดูโหดร้ายไม่แพ้กันเลยทั้งนี้นะครับรายละเอียดบางส่วนของวิธีการประหารชีวิตเจ้านายเนี่ยที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้กลับพบว่ามันมีบันทึกไว้ในเอกสารของชาวต่างชาติครับแต่ไม่มีปรากฏในพระราชพงศาวดารของไทยเลยดังนั้นจึงไม่อาจสรุปข้อเท็จจริงที่แน่ชัดในขั้นตอนการประหารชีวิตในแต่ละวิธีได้อย่างชัดเจนครับตรงนี้ผมจึงขอแจ้งทุกท่านมาก่อนนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วเราลองมารับชมวิธีการประหารต่างๆที่นอกเหนือจากท่อนจันทน์เนี่ยเขาใช้วิธีการประหารด้วยวิธีอะไรกันบ้างลองไปติดตามวิธีแรกกันเลยครับ โดยวิธีแรกนั้นนะครับก็คือใส่หลุมอดอาหารครับหรือฝังทั้งเป็นนั่นเอง วิธีการให้อดอาหารอยู่ในหลุมหรือการฝังทั้งเป็นนี้นะครับเราพบว่ามีบันทึกไว้โดยวันวริศครับหรือเยรมิตฟานฟรีดนั่นเองโดยวันวริศเนี่ยระบุถึงการสำเร็จโทษพระปิตุลาพระปิตุลาในที่นี้ก็คือพระศรีเสนนะครับที่คราวนั้นโดนพระเชษฐาธิราชร่วมมือกับออกยากราโหมสุริยวงศ์เนี่ยสำเร็จโทษตัวเองครับโดยวันวริศนะครับเขาได้บันทึกไว้ว่า ส่งพระมหาอุปราชไปเพชรบุรีแล้วจับพระองค์หย่อนลงในบ่อลึกและแห้งหลุมนี้มีเครื่องคุ้มกันแข็งแรงถวายอาหารให้น้อยลงน้อยลงทุกวันเพื่อให้พระองค์สิ้นพระชนด้วยความหิว นี่คือบันทึกของวันวริศนะครับที่บันทึกไว้เช่นเดียวกับบันทึกของรารูแบร์ครับที่กล่าวถึงวิธีการประหารดังกล่าวในทำนองเดียวกันก็คือก็ถือกันอย่างเคร่งครัดว่ามิให้พึงให้ขัตติยโลหิตต้องตกจากพระวรกายจึงมักใช้ทรมานให้สิ้นพระชีพด้วยเชิงอดพระกยาหารบางทีก็ให้อิดโรยสิ้นพระชีพไปเองด้วยความอดอยากโดยวิธีลดทอนพระโภชนาหารให้น้อยลงน้อยลงทุกวัน ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับในบันทึกของเฟอร์ดินานด์เมนเดสปินโตเนี่ยเขาได้กล่าวถึงการลงโทษอย่างรุนแรงนี้ว่าพระองค์ต้องถูกลงพระอาญาอย่างหนักโดยต้องอยู่ในหลุมลึกของเรือนมีควันทะเลสาบน้ำร้อนที่ส่งกลิ่นเหม็นจนเหลือทนทาน นอกจากการบันทึกของชาวต่างชาติแล้วนะครับเรายังพบว่าในเอกสารของไทยก็คือบันทึกของขุนหลวงหาวัดเนี่ยก็ได้มีการบันทึกกล่าวถึงการประหารแบบขุดหลุมฝังทั้งเป็นเช่นเดียวกันครับ วิธีที่2นะครับก็คือถ่วงน้ำ วิธีการถ่วงน้ำนี่นะครับพบว่ามีบันทึกไว้ในเอกสารของชาวต่างชาติเท่านั้นครับไม่ปรากฏในพระราชพงศาวดารของไทยครับโดยพบว่าเป็นวิธีการประหารที่ใช้กับพระราชธิดาหรือพระมเหสีที่ประพฤติไม่ชอบครับ จากบันทึกของปาเรกัวนะครับเราพบข้อความที่เกี่ยวข้องกับการประหารแบบถ่วงน้ำไว้ว่า พระราชินีหรือพระสนมที่ประพฤติไม่ซื่อต่อพระองค์หรือพระธิดาผู้ทรงประพฤติผิดจะถูกจับตัวใส่กระสอบหนังที่มีก้อนหินถ่วงเย็บปากกระสอบแล้วนำไปถ่วงในกลางแม่น้ำเสียทั้งเป็น อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าในเอกสารข้างฝ่ายไทยของเราเนี่ยจะไม่มีการกล่าวถึงเหตุการณ์การจับเจ้านายถ่วงน้ำไว้แต่อย่างใดครับแต่หากเราพิจารณาจากหลักการของกฎมนเทียนบานมาตราที่174เรื่องการสำเร็จโทษฝ่ายหญิงแล้วก็เราจะเห็นว่าวิธีการจับถ่วงน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่เหนือขอบเขตของกฎหมายเลยครับนั่นก็แสดงว่าวิธีการลงโทษด้วยการถ่วงน้ำเนี่ยมันมีอยู่จริงในกฎมนเทียนบานครับแต่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารนั่นเองครับ วิธีที่3ตัดพระเศียร การประหารด้วยวิธีการตัดพระเศียรนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการหักลบกับหลักการเลยทีเดียวครับเพราะว่าการประหารวิธีนี้นะครับไม่ค่อยพบบ่อยนักในหลักฐานเอกสารครับแต่ก็คาดว่ามีอยู่นอกพงศาวดารไม่น้อยเลยเหมือนกันครับ โดยวิธีการตัดพระเศียรนี้นะครับคาดว่าเป็นการประหารที่ใช้กับเจ้านายชั้นรองครับที่เข้าร่วมกับกลุ่มกบฏโดยเจ้านายที่เชื่อว่าถูกตัดพระเศียรนี้เนี่ยมีหลายพระองค์ด้วยกันครับยกตัวอย่างเช่นขุนวรวงศาธิราชสมเด็จพระอาทิตยวงศ์และสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเองครับ วิธีสุดท้ายครับวิธีพิสดาร นอกจากวิธีการสำเร็จโทษที่กล่าวมาแล้วนะครับก็ยังพบว่ามีวิธีการสำเร็จโทษอื่นๆนะครับที่มีลักษณะพิสดารเช่นในบันทึกของราลูแบนเนี่ยเขาได้กล่าวถึงการอุดพระนาสิกให้ทรงหายใจไม่ออกด้วยชิ้นภูษาอันมีค่าหรือวิธีการสับร่างออกเป็น2ท่อนที่เราพบในบันทึกของเยเรมีสฟานฟรีดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในเอกสารของคนไทยก็คือพระราชพงศาวดารฉบับพระจักรพรรดิพงษ์เนี่ยก็มีการบันทึกไว้ว่ามีการจับเจ้านายลอยแพหยวกในทะเลเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อีกด้วยครับ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับก็มี4วิธีนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าการประหารชีวิตเจ้านายชั้นสูงเช่นพระมหากษัตริย์พระมเหสีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเราจะเห็นว่ามันมีหลายวิธีครับแต่วิธีหลักๆเหล่านั้นนะครับจะเน้นไปที่การไม่ให้เลือดตกถึงพื้นดินนั่นเองครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นเสนียดจังไรให้กับแผ่นดินนั่นเองครับ และนี่ก็คือวิธีการประหารชีวิตเจ้านายชั้นสูงที่ผมได้รวบรวมมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ EP นี้บ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ Choice of History รับฟังทุกความคิดเห็นเช่นเดิมครับ สำหรับ EP นี้ถ้าผิดพลาดประการใด Choice of History ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ